มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กก กับครูหมิวกันนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปถึง 8 มาตราแล้ว และวันนี้เราก็เดินทางมาถึงมาตราตัวสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ นั่นก็คือมาตราตัวสะกดแม่กกนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เรามาทายปริศนาคำทายกันดีกว่า เด็กๆพร้อมจะตอบกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปตอบกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ปริศนาคำทายแรกเลยนะคะเด็กๆ อะไรเอ่ย อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ใช้กินจุได้ มีไว้ทุกคน เอ๊ะ คำตอบนี้คืออะไร เด็กๆคิดออกกันหรือยังเอ่ย เฉลยค่ะ และคำตอบก็คือ ปากของเรานั่นเอง มีใครตอบถูกกันบ้างเอ่ย ปริศนาคำทายข้อที่2 อะไรเอ่ย ลอยอยู่บนฟ้า ใหญ่กว่าภูเขา แต่ตัวเบาเหมือนนุ่น มีใครคิดคำตอบออกแล้วบ้างเอ่ย เฉลยค่ะ คำตอบก็คือ เมฆนั่นเองค่ะเด็กๆ มาสะกดคำนี้ตามครูหมิวกันนะคะ มอเอคอเมฆ ข้อนี้มีใครตอบถูกกันบ้างนะ มาต่อกันในปริศนาคำทายข้อที่3กันเลยนะคะ อะไรเอ่ย เป็นเพื่อนสัตว์รู้ใจ สี่ขาวิ่งไว มีไว้เกือบทุกบ้าน เอ๊ะ แล้วสัตว์ตัวนั้นจะเป็นอะไร เด็กๆคิดออกกันหรือยังเอ่ย เฉลยค่ะ คำตอบก็คือ สุนัขนั่นเอง เด็กๆมาออกเสียงคำนี้ตามคุณครูหมิวกันเลยนะคะ สออุสุ หอนออะขอนัก สุนัขนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ปริศนาคำทายข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรเอ่ย ต้นเท่านิ้วก้อย ใบย้อยถึงดิน เด็กเก็บมากิน ร้องไห้รำไร อ้าว มีใครคิดคำตอบได้หรือยังเอ่ย เฉลยค่ะเด็กๆ และคำตอบก็คือ พริกนั่นเองค่ะ มาสะกดคำนี้ตามคุณครูเลยนะคะ พอรออีกอพริก รับรองว่าถ้าเด็กๆคนไหนได้กิน ต้องมีร้องไห้รำไรกันแน่ๆเลยค่ะ สนุกกับปริศนาคำทายกันไปแล้ว ต่อไปเรามาสรุปเพิ่มเติมมาตราตัวสะกดแม่กกกันเลยนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กกก็คือมาตราที่มีพยัญชนะทั้งหมด 4 ตัวทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ และพยัญชนะทั้ง 4 ตัวนั้นก็ประกอบด้วยกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังนั่นเองค่ะ ซึ่งพยัญชนะทั้ง 4 ตัวนี้จะออกเสียงกอสะกดค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาทำใบงานวันนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ และใบงานในวันนี้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาอ่านคำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง เด็ก ดอเอกอเด็ก มีใครเห็นภาพเด็กกันหรือยังเอ่ย นำคำนี้ไปเติมได้เลยนะคะ คำที่สอง ปาก ปออากอปาก ใครเห็นภาพปากแล้วบ้างเอ่ย นำคำนี้ไปเขียนลงไปได้เลยค่ะ คำต่อไปมาออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า ครก คอรอโอกอครก มีเด็กๆคนไหนรู้จักครกบ้างเอ่ย นำคำนี้ไปเขียนลงใต้ภาพได้เลย คำที่สี่ค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า พริก พอรออีกอพริก ภาพของพริกอยู่ภาพที่เท่าไรเอ่ย เก่งมากค่ะนักเรียน และภาพของพริกก็คือภาพที่ 5 นั่นเองค่ะ มาอ่านคำต่อไปกันเลยนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า หมวก หอมออัวกอหมวกค่ะ หมวก อยู่ภาพที่เท่าไรเอ่ย ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะนักเรียน และภาพของหมวกก็คือภาพที่2นั่นเองนะคะ มาอ่านข้อสุดท้ายพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ คำนี้ออกเสียงว่า สุนัข สออุสุ หอนออะขอนัก สุนัข และคำนี้คุณครูก็ไม่ต้องบอกเลยใช่ไหมล่ะคะ นำคำว่าสุนัขมาเขียนใต้ภาพ แล้วฝึกอ่านกันได้เลยค่ะ และเด็กๆคนไหนที่ฝึกอ่านจนเก่งแล้ว ก็อย่าลืมอ่านออกเสียง ส่งให้เพื่อนๆ และครูหมิวดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอขอบคุณค่ะ